Jingjing 来了。
สวัสดีค่ะทุกคน Jingjing มาอีกแล้วนะ ไม่รู้ทำไมจริงถึงมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆในทุก อี พี ที่รีวิวเรื่องนี้เลยนะ อาจเพราะว่าพระนางเขาเล่นกันได้เรียวจริงๆ แบบที่จริงไม่ได้รู้สึกว่านี่คือการแสดงเลยอะมันเลยทำให้จริงเหมือนหลุดเข้าไปอยู่กับพวกเขาจริงๆ ก็เลยยิ้มตลอดยิ้มแบบไม่ได้พักเลย ตอนที่ดู สาม อี พี นี้นะที่จริงกำลังจะสปอยทุกคนฟัง มีความหวานที่แบบบางทีก็เหม็นความรักนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าพวกเขาเหมาะสมกันน่ะ ไม่รู้อะจริงจิ้นคู่นี้ไม่ไหวแล้วนะ คือถ้าได้คบกันนอกจอจะแบบ complete ชีวิตติ่งมากๆ อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่ความเดิมตอนที่แล้วกันดีกว่า จบตอนไปด้วยการสารภาพรักของอีถูที่เรียกได้ว่ายอมหมดทุกอย่างแล้วเพื่อ Jingjing สิบปีของการแอบรักไม่ได้สูญเปล่าเลยนะ มาวันนี้คือทั้งคู่มีความรักที่มั่นคงให้กับกันและกันมากๆ ถึงจะได้รักกันช้า แต่ว่าเป็นรักที่มีคุณภาพจริงว่ามันก็คุ้มมากๆเลยนะ ประสบการณ์ชีวิตมันสอนแล้วล่ะว่าใครคือคนที่ใช่ และใครที่จะเหมาะมาเป็นคู่ชีวิต ดีใจกับทั้งคู่มากๆที่หากันจนเจอ เอ๊ะ ทำไมยิ่งพูดจริงยิ่งเหมือนบาทหลวงเข้าไปทุกทีแล้ว เอาล่ะ จริงไม่อยากจะขัดความรักของสองคนนี้ไปมากกว่านี้แล้ว นั้นจริงจะมาสปอยต่อให้ทุกคนฟังและฟินกันได้เลยที่ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะพอทั้งคู่เปิดใจกันแล้วด้วยจูบหน้าห้องเรียน Jingjing ก็ยังไม่วายอาชีพเดิมค่ะ กลับมาขายมาอวยเกอเหมือนเดิม <laughs> คือเข้าใจคนแอบปลื้มไหมอ่ะ เกอทำอะไรก็คือเก่งสุดค่ะ ดีที่สุด เกอก็พยายามอธิบายว่าตัวเองไม่ได้เก่งที่สุด จนใจอ่อนอ่อนใจ สุดท้ายก็เลยยอมแพ้ อ่ะเก่งก็คือเก่งจ้ะแม่ แบบนี้แหละดีนะ จริงว่าแฟนที่ภูมิใจในตัวเรามากคอยสนับสนุนเทิดทูน เกอต้องได้แฟนแบบนี้แหละมาเติมเต็มให้กันแล้วยิ่งฉากที่เดินจับมือกันนะ สายตาหวีถูคือคลั่งรักแบบปิดไม่อยู่แล้ว แบบยอมละวางทุกสิ่ง ยอมร่วมแบ่งปันความฝันกับ Jingjing แล้ว ร่วมเดินทางไปด้วยกันอีกยาวๆ ตบท้ายฉากหวานๆด้วยคำว่า Jingjing เป็น บี ดี เอส ของตัวเองล่ะ <laughs> ไหนใครยังไม่ได้ไป Google บ้างว่ามันคืออะไร จะคบกับเด็กเทพทั้งทีมันต้องฉลาดและทันเขาอะทุกคน อ่ะอ่ะมาจริงจะอธิบายให้ บี ดี เอส ย่อมาจากเป่ยโต Navigation Satellite System เป็นระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่ใช้ในประเทศจีนนะ ก็คือหวีถูจะเปรียบว่า Jingjing เหมือน จี พี เอส ที่นำทางให้เขาแหละ เป็นไงทุกคน เชื่อหรือยังว่าวิศวกรอวกาศเป็นอาชีพที่โรแมนติกมากอ่ะ หืม อยากมีหวีถูเป็นของตัวเองอ่ะ อ่ะกลับมาที่พระนางกันก่อน บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวนี้ดึงเก่งค่ะ ไม่พอพัฒนาสายตาเจ้าเล่ห์ก็มาแล้วทุกคน เชื่อจริงนะว่าเกอเนี่ยคือเจ้าเล่ห์มากๆ Jingjing ก็คือซน แต่เกอคือจอมวางแผนค่ะ พอรู้ว่า Jingjing ไม่อยากบอกพ่อแม่เด็กอัจฉริยะก็ต้องใช้สมองและแผนการก็คือมาแล้วค่ะ จริงนี่คือยิ้มตามคู่นี้ไม่หยุดเลยนะ น่ารักหล่อ เขาเหมาะสมกันมากอ่ะ หวีถูเวอร์ชั่นคลั่งรักก็คือที่สุดแล้ว เคมีฟ้าประทานสุดๆ จริงพายเรือคู่นี้หนักมาก จริงคู่นี้มากจริงๆนะ อะพอตอนเช้าก็คือโทรมารายงานตัวแต่เช้าเลยอะเกอเล่าให้ฟังว่าคุยอะไรกับแม่ไปบ้าง เสียงสองของ Jingjing นอกจอจริงๆก็ทำได้นะเสียงสองแบบเนี้ย <laughs> คือมันน่ารักมากน่ารักเหลือเกินอะ บางทีก็คิดนะว่าเขาไม่ได้แสดงกันอยู่ใช่ไหมเหมือนเอาตัวเองมาเล่นน่ะ ฉากจีบ ฉากเตาะกันทำไมมันดูเรียวไปหมดเลยอะทุกคน ไม่ทันไรจริงๆก็คิดแผนออกค่ะ ออกมาหาเกอเซอร์ไพรส์ที่บ้าน คือเป็นน่ารักแบบนี้แล้วจะไม่ให้เกอหลงไม่ให้เกอคลั่งรักได้ยังไงถูกไหม เรื่องนี้นะบทละครไม่ได้เวอร์เกินเลยเลยนะ แบบที่พระเอกคลั่งรักนางเอกก็คือมันมีเหตุผลของมันแหละ มันเลยดูเรียวจริงๆมีใครคิดเหมือนจริงบ้างปะ อ่ะกอดกันหน้าบ้านได้สักพักแม่ก็ออกมาเลยจ้าขำรอเลยทุกคน จริงรักกันแกงกันของคู่นี้มากๆเลยนะ จริงๆก็คือชิงแนะนำตัวเลยค่ะว่าคบกันมานานมากแล้ว แต่ว่าเกอไม่ยอมพามาบ้าน จริงๆการแสดงแล้วหนึ่ง บอกอีกว่าเกอกลัวว่าพ่อแม่จะไม่ชอบตัวเอง <laughs> เป็นขำหน้าเกออะจริงชอบอะเล่นดีทั้งคู่เลย ชีวิตรักไม่น่าเบื่อหรอกแบบนี้น่ารักแสนซนขนาดนี้ พอเกอโดนแม่ใส่เป็นชุดก็ดีดค่ะ มีความสุขแบบได้แกล้งแฟนอะจริงๆเธอมันร้ายอะอะ ทุกคน ไม่ละ ความหวานอะ เกอพามาเดททำไมกัปตันเรือมันหล่อได้ขนาดนี้อะทุกคนคำถามเดิมเลยนะ มีอะไรที่เกอทำไม่ได้บ้างไหมคะ หล่ออ่ะทุกคนขออวยขอชม Yangyang อีกที จริงว่าจริงชมจนถ้าใครเป็นแฟนคลับ Yangyang ต้องรักจริงมากๆแน่แล้วใช่ปะ อ่ะเอาให้พอค่ะเกอขับมาได้สักพักบอก <laughs> อยากเติมน้ำมัน โอ๊ยเติมน้ำมันรอบสองก็มาแล้ว ยืมมุกนี้ไปใช้ได้เลยนะหนุ่มๆ เกลียดความเจ้าเล่ห์ของเกอให้คนดูได้พักบ้างไม่แผ่วเลยอ่ะ แล้วก็รอดูเลยทุกคนความแสบของเกอไม่แพ้จริงๆเลยนะ มารับจริงๆกับเซี่ยงไฮ้ด้วยกันใช่ไหมคะ ความจริงๆบอกพ่อแม่ว่าเพื่อนจะมาขับรถให้ เกอก็มาเลยจ้ามากดออดหน้าบ้านลุคนี้คือหล่อมากหล่อแบบเอาทุกคนตายทุกคนเกินต้านมากภูเขาไฟดินถล่มแล้วคืออย่างอย่างเซ็ตผมขึ้นไปแบบนี้คือหล่อมาก โอ้ยจริงทำใจไม่ได้จริงหยุดชมอย่างอย่างไม่ได้เลย อ่ะพอก่อนก็ได้แม่จริงๆก็มาเปิดประตูต้อนรับเลยสักพักก็มาหมดทางพ่อทั้งจริงๆพ่อแม่ก็คือชวนเข้าบ้านจริงๆก็เห็นอนาคตเลยแล้วว่าไม่รอดแน่เลยแล้วก็ไม่รอดจริงๆเกอเอาเลยจ้ะไม่ต้องให้ใครถามตอบเองหมดว่าต่อไปได้มาบ่อยแน่ๆเพราะว่าเป็นแฟนกับจริงๆมานานแล้วใจเนี่ยอยากมาหาพ่อกับแม่มากแต่ติดที่จริงๆไม่ยอมแถมให้บอกอีกว่าเป็นแค่เพื่อน <laughs> ยอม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 แล้วแสบพอกันทั้งคู่เลยพวกเธอมันร้ายอ่ะคนดูเนี่ยแหละอ่อนที่สุดแล้วใจเนี่ยแหละอ่อนที่สุดแล้วเหลวเป็นน้ำแล้วเนี่ยทนความหวานไม่ไหวแล้วทุกคนเบาหวานจะถามหา ระหว่างทางกลับเซี่ยงไฮ้พร้อมกับคนขับที่หล่อที่สุด Jingjing ก็โดนแม่ซักเลยค่ะ เหมือนกันกับแม่เกอไม่มีผิด จังหวะเขาเถียงกันไปมาบนรถเหมือนสามีภรรยามากแล้วอะแค่นี้ยังน่ารักเลยนะเนี่ย สักพักใจเลี่ยงก็ส่งข้อความเสียงมา Jingjing ก็เลยแกล้งเกอเลยค่ะ ตอบกลับประกาศเองไปอีกจากว่าเกอมีแฟนแล้ว ขิงซะจนใจเลี่ยงช็อก มือถือหล่นลงถ้วยชาไปเลย ถอดมาจากนิยายเป๊ะมากเลยนะ ไม่นานก็โทรกลับมาเลยโบ๊ะบะมาก น่ารักด้วย ที่ใจเลี่ยงบอกว่าหน้าเกอตอนนี้คือความภูมิใจระดับไต้ฝุ่น แสบทั้งกลุ่มอะฉากในรถนี่บอกอีกทีว่าคู่นี้เขาเคมีเข้ากันมากๆเลยนะ เล่นได้เรียวมากแบบนึกว่าสนิทกันมานานจริงๆ กลับมาที่ใจเลี่ยงโทรมาก็คือเพื่อจะมาเผาเพื่อนโดยเฉพาะเลย ฟ้องอีกว่าแต่ก่อนเกอพูดอะไรถึง Jingjing บ้าง เมินเฉยต่อ Jingjing ยังไงบ้าง หน้าเกอก็คือแบบหัวสั่นคอสั่นแก้ตัวไม่ทันละ สมาคมพ่อบ้านใจกล้าก็คือต้อนรับแล้วอะยอม Jingjing ทุกอย่าง เดินตามรอยพ่อของตัวเองไม่มีผิดเลยนะอัจฉริยะแถมมันเป็นยังไงทุกคนต้องมาดูที่ อี พี นี้อะจริงนะหลงเสน่ห์เกออีกแล้วหลงแล้วหลงอีกอ่ะท้ายสุดใจเลี่ยงทำดีมากบอกว่ามีช่วงหนึ่งเกออาการอกหักหนักมากหน้าก็คือความสุขมันล้นออกมาเลยจริงๆ ตอบแทนด้วยการเล่นเกมกับใจเลี่ยงจนถึงบ้านเลย พอถึงบ้านเกอก็พามาเอาจดหมายฉบับที่สิบรู้รหัสเขาทุกอย่างเลยนะ มีแฟนเป็นเด็กเทพนี่แอบน่ากลัวจริงๆ ทุกคนสังเกตไหมว่าตั้งแต่เป็นแฟนกัน Jingjing คือตัวติดเกอมากเลยนะ คางนี่คือต้องวางบนไหล่เกอตลอดตลอด ติดแฟนรักแฟนมากเลยนะยายน้อง ความเจ้าเล่ห์ความวางแผนของเกอก็ค่อยๆออกมาแหละ อยากจะตะโกนบอก Jingjing เหลือเกินว่าให้หนีไป อ่ะ Jingjing นอกจอจะได้เข้าไปแทนเอง <laughs> อ่ะอ่ะก็คือเกอขอเป็นคนอ่านจดหมายฉบับนี้ให้ Jingjing ฟังเอง ตั้งใจอ่านช้าๆด้วยนะ ช้าแบบถ่วงเวลามากเวอร์ หาข้ออ้างจะค้างที่นี่เข้าใจไหมทุกคน โอ๊ย หยุดก่อน ทุกครั้งที่เกอเรียก Jingjing อะ จริงเป็นขนลุกทุกทีเลยฟินไม่ไหวแล้วว่าไม่หยุดนะ เกอยังบอกอีกว่าต่อไปนี้จะรุกมากขึ้นแล้ว อย่างเช่น คืนนี้ถ้าจะค้างที่นี่คือขอมากไปไหม พร้อมเสียงกระซิบก็มาอีกแล้วทุกคนไม่ค่ะ ไม่เลยสักนิดยินดีมาก คือจริงขอญาตตอบแทนให้เลยนะอาเช้ามารอขำเลย เสี่ยวจูมารับ Jingjing ที่บ้าน เปิดมาก็สตันเลยค่ะ ไม่รู้สตันความหล่อของเกอหรือสตันที่เห็นเกอ เนียนกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะ ป้าหนึ่งเหมือนอยู่บ้านเป็นเจ้าของบ้านเองแล้วตอนนี้ เรียกเสี่ยวจูมากินข้าวจัดอาหารให้ Jingjing อะไร Jingjing ไม่ชอบก็เอามากินเอง ดูแลไม่ห่าง สายตาก็คือไม่เคยมองที่อื่นเลย สองคนนี้นะ ทำอะไรสงสารเสี่ยวจูบ้าง น้องก็คือยังเด็กเห็นใจน้องบ้าง อากาศธาตุก็เป็นไปแล้วหนึ่งนาทีนี้ วาร์ปได้ก็คือวาร์ปไปแล้ว โบ๊ะบะสุดๆ อะไรยิ่งตอนที่เกอขับรถมาส่งที่สนามบินแล้วมาเจอผู้จัดการนะ แบบที่พึ่งสุดท้ายของเสี่ยวจูอะสวรรค์มีเพื่อนสักที ขำหน้าน้องกับผู้จัดการมาก เพื่อนร่วมชะตากรรมร่วมกันเหม็นความรักค่ะ เบาได้เบาเบาหวานมาแล้วหวานกันหนักมากคู่นี้ เอาซะเหมือนวันก่อนไม่ได้เคยมีงอนกันเลยนะอ่ะแต่ก็เข้าใจนะว่าเป็นแฟนกันได้วันเดียวก็ต้องห่างกันแล้วอะคือไม่ใช่ว่าเกอยุ่งนะ จริงๆเนี่ยคือยุ่งกว่าอีกนะ แบบต้องไปถ่ายละครหลายเดือน จุ๊บแบบ New Normal ก็มาค่ะ โอ้ยน่ารักอะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ควบคุมไม่ได้แล้วเกอคลั่งรักขั้นสุด ฉากบนเครื่องบินก็ขำนะ ผู้จัดการคือยังสติเลื่อนลอยแบบปะติดปะต่อไม่ถูกแล้ว พูดอะไรจริงๆก็คือไม่ได้ฟังนะ มัวแต่คิดว่าจะจัดการกับรักทางไกลนี้ยังไงดี ไม่ส่งไม่สนละจ้ะ เรื่องคนจะจับได้ no care ค่ะเลิศมากลูกสาว กราฟิกตอนพิเศษนี่น่ารักมากๆเลยนะ สนุกทีมงานตัดต่อเขาล่ะ จุดเริ่มต้นของแฟนสาว เอ ไอ ก็มา น่ารักแบบนี้หวีถูไม่มีวันเบื่อหรอก จริงๆนี่คือ perfect เลยนะ สวยรวยนิสัยดีเป็นแฟนสาวในฝันเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้เช้าเย็นต้องรายงานกันตลอด ฉากกินก๋วยเตี๋ยวของ Yangyang คือเรียวกว่านี้ไม่มีแล้วนะ ผักตกก็ยังคีบขึ้นมา คืออะไรก่อน นอกบทใช่ไหมน่ารักอ่ะ เฮ้ย ขอวีดอีกค่ะ ตอนเขาแชทจีบกันน่ะ จริงรักผู้ชายตื่นเช้าแบบนี้ทำอาหารได้นิดหน่อย หืม เอาเถอะ เอาเป็นว่าเกอทำอะไรก็ดีหมดจริงรักเขาอะทุกคน แล้วถ้ากระดกโยเกิร์ตมันต้องหล่ออะไรเบอร์นั้นคะ เป็นจริงๆไม่ได้ยอมเป็นขวดโยเกิร์ตก็ได้ เอ้า อ่ะอ่ะ ไม่นอกเรื่องละ เกอแชทกับ Jingjing ต่อหน้าเพื่อน หลอกเพื่อนได้อีกว่าแชทกับสาว เอ ไอ ขี้แกล้งอ่ะ เพื่อนก็เชื่อนะ ไม่เชื่อได้ไงก็คือดูเกอเมมชื่อ Jingjing ซะก่อนสิ แล้วมาแล้วทุกคน เตรียมอินซูลินให้พร้อมเบาหวานจะมาแล้วค่ะ เขาวิดีโอคอลคุยกันค่ะ ที่วางโทรศัพท์เกอยังเป็นโมเดลโมเลกุลเลยนะ เด็กวิทย์จะเข้าใจ เป็นการวิดีโอคอลที่ต่างคนต่างทำงานของตัวเอง แต่คือขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็คือ ก็คือพอแล้วอะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรนะ แต่แหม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 ขอแหมยาวยาวยาวก่อน หวีถูคนเตาะเก่งแห่งปีก็มาค่ะ พูดถึงสินสอดก็แล้ว ตั้งชื่อหลานก็แล้ว พันธุกรรมยีนส่งต่อก็มา อีก วีดค่ะ วีดเหมือนจริงๆในจอเลยเกอทำไมเกอถึงได้ร้ายขนาดนี้ คือนี่คือเรียนเก่งแล้วจำเป็นต้องตอเก่งด้วยใช่ไหมเนี่ย สาบานมาว่ามีแฟนมาแค่คนเดียวอ่ะ อืม เขินหนักมากทุกคนแก้มจริงอ่ะจะแตกแล้วเนี่ยดู อี พี นี้อ่ะ มาที่การถ่ายทำของ Jingjing กันบ้าง คือต้องเล่นบทโศกไง คัดหลายคัดมากแล้ว ผู้กำกับไม่พอใจ อารมณ์ยังไม่ได้ จะให้เล่นยังไงอ่ะ ผู้กำกับเขากำลัง in love อ่ะ หัวใจมันพองโตขนาดนี้ความเศร้าจะให้กลั่นมาจากส่วนไหน จริงๆนี่คือคั้นมาจากลิ้นปี่แล้วนะ ก็ยังไม่พอใจค่ะ ต้องถ่ายซ้ำไปมาจนถึงจะได้ พอเกิดเลิกประชุมอย่างแรกก็คือมาเช็คมือถือเลยค่ะ คนติดแฟนแห่งปี เห็น Jingjing ทำหน้าเศร้ามาก็เป็นห่วง Jingjing ก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้เจออะไรมาบ้าง อยากให้เกอปลอบใจหน่อย แต่ว่าคือเกอมากประสบการณ์กว่ามากไง โดยเฉพาะเรื่องงานของเกอที่ต้องล้มเหลวกลับมาที่ศูนย์เป็นใหม่เป็นประจำ ไปไปมามากลายเป็น Jingjing ปลอบใจให้กำลังใจเกอแทน น่ารักจริงๆเลยนะคู่นี้ ปลอบเขาเสร็จ Jingjing ก็มาเคลมผลงานให้ตัวเองอีกจ้ะ อ๋อ โอ้และทุกคนแค่เห็นฝักบัวจริงก็คาดหวังแล้วอะ เฮ้ยผิดหวังค่ะ กลายเป็นเพื่อนเกออาบน้ำแทน ไอ้เราก็นึกว่าผู้กำกับจะ service คนดูอีกแล้ว โดนผู้กำกับแกงค่ะ ตัดมาที่สองคนนี้เขาก็วิดีโอคอลกันอีกแล้ว หวานไม่หยุดไม่หย่อน เป็นการถือมือถือที่แบบมุมไหนก็คือรอดก็เป๊ะอะสวยหล่อหมด อ่ะ วันต่อมาเขาก็รายงานกันค่ะว่าจะมีเล่นบาส จริงๆก็ขอเซลฟี่เลยอยากเห็นเกอในลุคนักบาส ทำดีมากค่ะ คนดูก็อยากเห็นค่ะ เฮ้ย แต่เกอคือคน low-tech ค่ะ ถ่ายไม่เป็นค่ะ แล้วให้เพื่อนถ่ายให้แบบเบอร์เบอร์ เบอร์ว่ารักแถบว้าย เกอนี่ก็คือไม่เบาอ่ะ ขอเซลฟี่จริงๆคืนไปอีก บอกว่าจะให้เพื่อนดูรูปสาวนัดบอด แล้วกว่ายายน้องจะถ่ายได้ เกอก็คือหายไปเลยจ้า นานเกิน ถามเกอไปอีกว่าตัวเองสวยไหม เกอก็โทรหาเลยนะ นอกเรื่องนิดนึงนะทุกคน จริงเป็นไม่ไหวอะ คือแบบว่าปกติอย่างๆก็คือหล่อแล้วใช่ไหม แต่พอมาในลุคนี้ที่เพิ่งเล่นบาสเสร็จอะ แล้วมีเหงื่อออกแบบเนี้ย ความ เอฟ ซี ขาหื่นของจริงก็กลับมาอีกแล้วทุกคน หล่อ หล่อมาก ฮอตมาก ประหลอดจะแตกแล้วเนี่ย ร้อนประหนึ่งเหมือนไม่ได้เปิดแอร์อะ อ่ะ กลับมาที่เกอโทรหาจริงๆ คือเห็นรูปแล้วทนคิดถึงไม่ได้ไง ก็น่ารักขนาดนี้ให้ทำไงอะเตาะเก่งก็มาอีกแล้ว บอกว่าเมื่อไหร่จะได้เจอสาวคู่ดูตัว แล้วฝันเกอก็เป็นจริงอ่ะ จริงๆจะได้กลับมางานอีเวนท์ที่เซี่ยงไฮ้ไม่กี่วัน ขออั่งเปาจากเกอ เกอก็ให้เลยจ้ะ ห้าร้อยยี่สิบหยวนที่แปลว่าฉันรักเธอ เบาหวานขึ้นตายแล้วทุกคน ทำไมจริงหยุดยิ้มตามเขาไม่ได้เลยอะ เอาแล้วเขาสองคนก็เจอกันค่ะ เกอมารับที่สนามบินเลย หวานใส่เสี่ยวจูก็มาอีกแล้ว น้องคือคนดูค่ะ เหม็นความรักคู่นี้ค่ะ แต่ก็ต้องยอมเพราะเขาเหมาะสมกันนะทุกคน และทุกคนขำรอเลยนะ ตอนนี้คือตลกอ่ะ สามปาปารัสซี่เนี่ยโบ๊ะบะมากออกมาเพื่อขายขำของแท้เลย เกอคนเดิมคนเจ้าเล่ห์ก็กลับมาอีกแล้วค่ะ หาเรื่องจะพา Jingjing ไปบ้านตัวเองแทน รู้ก็รู้นะว่าเขาหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอกค่ะ ไปไหนไปหมดจ้ะ แฟนหล่อแบบนี้ไปค่ะ ไปยาวๆเลยค่ะ นักข่าวสามคนนี้ก็คือตามไม่หยุดนะ ตามมาบ้านเกอ กินนอนก็ปักหลักกันแล้ว ยังไงก็ต้องขอให้ได้ภาพไปทำข่าว โอ้ยยังไม่ถึงไหนเลย เกอก็เอาอีกแล้วทุกคน จูบกันอีกแล้วในรถ และจูบนานด้วย จูบจนนักข่าวสงสัยว่าทำอะไรในรถกันน่ะ จริงมีความตื่นเต้นแทนจริงๆเลยนะ คือมาบ้านผู้ชายครั้งแรกแบบเขายอมเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้เราเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วความใส่ใจของเกอนี้ดูก่อนทุกคนน้วยไปหมดแล้ว เตรียมซื้อรองเท้าแตะไว้รอ คอยตามอธิบายของทุกอย่างในบ้าน รับบทเซลล์ขายบ้านแล้วไหมขายเก่งมากพ่อ จะพา Jingjing ชมบ้านไปอีก ห้องแรกก็คือห้องไหนให้ทาย นั่นแหละทุกคน ห้องนอนค่ะ อยากเข้าไปด้วยต้องทำยังไงอะ สักพัก <laughs> เอาของเล่นมาให้ Jingjing เดี๋ยวก่อน Jingjing โตแล้วไหมเกอ แล้วนั่นไง ของเล่นของเกออะจริงขำลั่นบ้านเลย มันใช่หรอเกอ คิดดีไม่ได้เลยอะทุกคน น้องจรวดพังอู่อะ คือน้องเขาก็น่ารักนะ แต่ว่าแบบ คือแบบจริงพยายามแล้วอะ พยายามมองใหม่อีกกี่รอบ มัน มันก็ไม่ได้อะทุกคน จังหวะที่เขาส่งจรวดให้กันน่ะ จริงก็คือแบบ โอ๊ย แล้วจริงๆก็คือเอามากอดมันเล่นคือแบบ โอ๊ย จริงคือคนบาปอะทุกคน จริงรู้จริงผิด แต่ไม่ใช่จริงคนเดียวใช่ไหมที่คิดเนี่ยแหละ แล้วก็เนี่ยแหละทุกคน มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเกอไม่ใช่ของพวกเรา เพราะว่าจริงๆในจอคือไม่ได้คิดอะไรเลย น้องคือใสมาก แบบเอามาให้เล่นก็คือเล่น อ่ะแล้วต่อมาพ่อบ้านหวีถูก็คือรับบทแล้วหนึ่ง ทำก๋วยเตี๋ยวให้ Jingjing กิน น้องบอกไม่อร่อย แต่คือเกอแบบกินได้ทุกอย่างไง กินแบบอร่อยด้วยนะ ทำไมอะ <laughs> Yangyang หิวเหรอ สักพักเพื่อน Jingjing ก็โทรมาบอกว่าให้ช่วยมาไต่แรงหน่อย เกอก็มองเวลาเลยค่ะ เจ้าแผนการก็มาอีกแล้ว บอกว่าเดี๋ยวจะช่วย Jingjing เล่นเอง หวีถูการละครแล้วก็หนึ่ง ไหนใครบอกแสดงไม่เก่งไม่อยากเข้าวงการ เกอสงสารจริงๆเลยอะ คือนึกว่าแพ้จริงไงก็เลยปลอบใจเกอใหญ่เลย เพื่อน Jingjing ก็คือหัวร้อนแล้วเนี่ย แล้วจริงขอญาตเกลียดการเล่นใหญ่ของเกอมาก หน้าตาคือไปหมดเลยนะ ไม่พอทำเป็นเครียดหมดแรง <laughs> ใครสอนอะ ใครสอนให้เกอเป็นคนแบบนี้อะ หนังสือเล่มไหนที่อ่านมาไหนบอกปกติเอาแต่เรียนไง แล้ว skill นี้ไปหัดมาจากไหนจ๊ะ พอเล่นเกมเสร็จดึกแล้วก็เข้าทางพ่อเลยไง แบบอ้างเหตุผลร้อยแปดพันเก้าให้ Jingjing ค้างที่บ้านตัวเอง พอ Jingjing จับได้นะก็คือ เป็นเอ็นดูอะ รับบทตาใสแล้วหนึ่ง จริงนี่คือหมั่นไส้เกอมากเลยนะ ตาใสมากแบบเธอพูดอะไรอ่ะไม่เห็นจะตามทันเลย มองบนก็มาความไม่สบตายิ้มเจ้าเล่ห์โอ้ยทุกคนอย่างอย่างเล่นดีเกินไปแล้วไหมเนี่ยจริงเป็นเอ็นดูอีกแล้วเนี่ย อ่ะส่วนจริงๆก็คือรู้ทันค่ะ เริ่มเดาทางเกอออกละ เอาคืนเกอไปอีก หืม ทุกคนทีนี้เข้าใจหรือยังว่าเสือยังไงก็คือเสือค่ะ จับจริงๆนั่งตักอ่ะ หลอกล่ออีกแล้ว คะแนนสงสารก็เอามาใช้แล้ว ถอนหายใจ ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จอะไรก็มาหมด คืนนี้เกอได้รางวัลไปค่ะ เอาไปค่ะออสการ์ขนาดนี้แล้ว จริงๆจะไม่ใจอ่อนยังไงไหวอ่ะ สุดท้ายก็ยอมนอนค้างที่บ้านเกอละทุกคน เฮ้ย เป็นการดูซีรีส์ที่ปวดแก้มจริงจริงๆนะ มันหยุดยิ้มไม่ไหวจริงๆ บางทีก็คือเขินมาก อบอุ่นมาก จนต้องแบบขอพอสก่อนนิดนึง เพื่อกลับมาดูใหม่ มาอ่านซับใหม่ แล้วก็ดูหน้า Yangyang ใหม่อ่ะทุกคน เขาหล่ออ่ะ หล่อมาก หล่อจนใจเจ็บเจ็บใจที่หาแฟนแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ โอ้ย ฝันค่ะ จริงว่าคงได้ต้องได้แต่นอนฝัน เอาล่ะทุกคน จริงจะจบคลิปนี้เพื่อไปนอนแล้วนะ เอ้า เอ้า ลืมเฉย เอาลืมไปว่าต้องลาทุกคนด้วยประโยคในนิยายที่จริงชอบก่อน อันนี้เลย ฉากที่ Jingjing กับหวีถูเดินจับมือกันอยู่ที่ถนนหน้าโรงเรียน ยังจำกันได้ไหมว่าสายตาที่หวีถูมอง Jingjing ด้วยความรักนั้น จริงๆแล้วในนิยายมีบรรยายไว้ชัดเจนเลยนะ คือที่บอกว่าดูเหมือนว่าปัญหาและความวุ่นวายทั้งหมดได้จบลงแล้ว ถนนใต้เท้าเหมือนจะดูชัดเจนยิ่งขึ้น ก็คือตอนนี้เกอมั่นใจในทางที่ตัวเองเลือกแล้ว ขณะที่ชีวิตของเขาก็เหมือนเปลี่ยนเป็นเรียบง่ายแล้ว เพียงแค่ได้อยู่ด้วยกันกับ Jingjing แล้วจากนั้นก็กลายเป็นเกียรติยศของเธอ เพราะด้วยกำลังใจและความภูมิใจที่ Jingjing มีต่อเกออะมันเลยทำให้เกอเชื่อมั่นว่าจะทำตามความฝันได้สำเร็จ เนี่ยแหละทุกคนความหมายของคำว่าชีวิตคู่นะ คอยสนับสนุนกันและกัน ถึงใครจะว่าเกอยังไงแต่ Jingjing ไม่เคยสักครั้งเลยนะที่จะมองว่าเกอไม่เก่ง เกอคือคนเก่งของ Jingjing ไม่ว่าจะสิบปีที่แล้วหรือว่าวันนี้ ความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของหวีถูก็คือไม่เปลี่ยน ยิ่งรีวิวก็ยิ่งรักในนิยายและซีรีส์เรื่องนี้แหละทุกคน ที่จริงย้ำบ่อยๆว่าหายากนะ ที่พระนางที่มั่นคงในความรักขนาดนี้และไม่เคยงี่เง่าใส่กันเลยอ่ะ มันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่และอิงความเป็นจริงมากๆ มันไม่ได้เพ้อฝันมากไปจนจับต้องไม่ได้นะ คือหวีถูก็ไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนพระเอกคนอื่น และถึงแม้ว่า Jingjing จะเป็นดาราดังแต่การใช้ชีวิตก็คือธรรมดามาก มันดีไปหมดทุกอย่างเลย เสียอยู่อย่างเดียวก็คือหวีถูหล่อเกินไปค่ะ หล่อในแบบที่คนดูทำอะไรไม่ได้ ในชีวิตจริงจะมีวิศวกรที่หล่อแบบนี้ไหมทุกคน แม่หนูรักเขาอะมีเงินก็คือหาซื้อหวีถูไม่ได้ ถึงซื้อได้ก็ติดที่ว่าไม่มีเงินค่ะ เพอแล้วล่ะทุกคนจริงอะมาจบคลิปนี้กันที่เท่านี้ก่อนดีกว่าหวีถูคนหล่อคนฉลาดคน take care คนคลั่งรัก จะกลายเป็นคนหื่นใน อี พี หน้าล่ะทุกคนหวีถูทำให้จริงเพิ่งรู้ว่าเด็กเนิร์ดฮอตคือยังไงคำว่ารุกหนักที่เกอเคยบอกคือไม่ผิดเลย ต่อไปนี้คือรุกหนักมาก ไม่แผ่วไม่เบาเลยอะเอาล่ะ รอคลิปต่อไปของจริงได้เลยนะ ใครที่ชอบฟังจริงมาหวีดแบบนี้รอได้เลยค่ะ ได้ฟินด้วยกันแน่ๆ วันนี้จิงไปก่อนแล้วนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน จริงพูดทุกคลิปเลยนะ แต่ว่าเป็นห่วงทุกคนจริงๆนะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ